Na Tajland
Ne, kad si
imaju milion vrsta riba. To see it is water. Yes, it is.
กินเลยพี่เตอร์ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำปลารมควันในแบบสไตล์คนบอสเนียกันนะคะ ปลาที่เราจะไปซื้อนะคะ มีชื่อว่าชารัน <laughs> ไปซื้อชารัน เป็นปลาที่จะมีขายตลอดแต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงหน้าหนาวที่เราสามารถเอามารมควันได้นะคะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยถ้าเราเอาไปรมควันอ่ะปลามันอยู่ข้างนอกในอุณหภูมิที่สูงนานๆอ่ะปลามันก็จะเสีย แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะคะเราเอาไปรมควันได้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าปกติเนี่ยแม่เขาทำยังไงนะคะ แล้วก็จำไว้ด้วยเพราะว่าอาจจะได้แบบเอาไว้ทำได้เอง We go.
We go.
<laughs>
Like
Yeah.
yes, last year, huh?
ดะปีที่แล้วก็ทำไปแล้วทุกคนแต่ไอไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ
<laughs>
<laughs> ปีนี้มาทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะว่า ปลานี้มันอร่อยมากทุกคน ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ลองกินมากแบบปลาอะไรก็ไม่รู้ที่แบบไอไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตแล้วมันอร่อยมาก โอเค เราไปซื้อปลากัน โอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ประเทศ srbija แล้วนะคะ จริงๆแล้วมันผ่านจากด่านตรวจไปไม่เท่าไหร่นะ สถานที่เราจะซื้อปลาคือแบบใกล้มากทุกคนใกล้บ้านมาก ขับรถมาก็ประมาณแบบ 20 นาทีถึงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็รอตรวจเอกสารก่อนนะ เพราะว่ามีรถหลายคันแบบรอตรวจมากทุกคน เดี๋ยวพอผ่านด่านแล้วนะคะ <laughs> เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าฝั่งประเทศ srbija เป็นไง จริงๆก็ไม่ได้ต่างมากหรอก เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ <laughs> เอเวลิน เอเวลิน โอเคหรือเปล่าลูก
Usta je dobro.
Dobro.
Huh, there is the fish, huh? Next time when coming fish, it will be there.
ไป ตรงนู้นก็คือบ่อเก็บปลานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีปลา เรามาสั่งไว้ก่อน ตาดา ตอนนี้นะคะ แม่ก็กำลังทำการสั่งปลานะคะ ปลาก็จะเข้ามาในวันที่ 17 อีก 3 วันนะจ๊ะ นี่อะไรเนี่ย ทำตัวแบบว่าเป็นหมัดแมวเลย เอเวลิน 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 ไม่หัน ไปแล้ว โอเคค่ะ หลังจากที่วันนั้นอายแม่แล้วก็เอเวลินเราไปสั่งปลากันแล้วนะทุกคน แล้วก็จะต้องรอปลาอยู่ประมาณ4วัน ประมาณนี้มั้ง เราไปสั่งปลาวันศุกร์นะทุกคน แล้วปลาจะได้วันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์อายกับพี่เตอร์ก็เลยมาเคลียร์สถานที่ในการที่จะเอาปลามารมควันนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีแบบอุปกรณ์อะไรที่แบบ เพราะตรงนี้เราไม่ได้ใช้ทุกวันเนาะ เราก็จะแบบว่า นานๆใช้ทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบพวกมันจะมีอะไรของรกรุงรังเต็มไปหมดนะคะทุกคน ก็นี่นะคะ ให้พี่ให้ดู พี่เตอร์กำลังเคลียร์อยู่ <laughs> นี่นะคะ ก็คือจะเป็นตรงที่เราจะมาเอาปลามาใส่นะคะ ข้างล่างมันก็จะไว้จุดไฟ และตรงนี้มันก็จะเป็นปล่องที่แบบไว้รมควัน เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่าไอทำยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์สถานที่กันก่อนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับปลาของเราในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
This on table.
โอ้
You move it and then move from there. You can take this more.
แป๊บ นึงมัน dust แป๊บ นึง
Okay, sorry, I fucked up. Better move from here. You think I just throw this roll down and then from down, or you bring me?
เออได้ throw down and then we clean later.
And maybe bring me that bucket with garbage up.
โอเค ตอนนี้ข้างนอกเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทำความสะอาดข้างในกันต่อ อย่าใช้คำว่าเรา พี่เตอร์เป็นคนเข้าไปทำ
Clean from there or from up?
อ่ะ พี่เตอร์เอาไป
Huh?
Oj.
เออ อะไร ไปเลย
Gotovo.
นี่ยช
Nije još. Ti se ščinja.
ข้างในนี้นะทุกคนก็จะเป็นที่ที่เราเอาปลามาตากกันนะคะ ไม่ใช่ปลามาตากเอาปลามาลมควัน ก็จะเป็นที่ที่เราเอาปลามาแขวน แล้วก็จะมีเหล็กเกี่ยวปลาแล้วก็แขวนไว้ตรงเนี้ยตามไอเนี้ยที่มันเป็นเสาเสานี่นะทุกคน แล้ว <laughs> พ่อมาพ่อขำ
So.
<laughs> แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เราจุดไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟบรุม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  แล้วก็มันจะเป็นควันขึ้นมาอย่างเดียว แล้วก็ทำให้ปลาเราอร่อยและมีกลิ่นหอม โอเค
Are you go now clean?
ไอเด็ดไม่ที่พี่ไปอ่ะน้องคลิกเลย
Huh? You smaller.
E, upašće unutra.
พ่อครู
Viktore, uzmi metlu.
Don't fall on.
A sve radi.
Dobro.
Snima, jel?
เออ
Go in.
แป๊บนึงสิ
Go in there.
พีเตอร์อย่า
Stand on the wood.
เช็คคอยเช็คคอย
Makarac jedan.
เฮ้ย
Oh, oh,
เออมากระดาษเจดัน
oh, oh, oh. Up, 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 up. Pass, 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 pass. Pass, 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 pass.
เฮ้ย บ้า พี่
Smile.
สบายอะไร
Me.
มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
Ah, move. It would not be content if you cleaning me.
พี่เตอร์น้องหิวอ่ะ พ่อก็มายืนกับการ แสดง
Jaj, kako sam se napio, Bog te.
Pa što je, nešto bilo je like?
Gdje je malo pile?
Spava.
Spavali smo pa smo onda.
Dobro je.
Hm?
Baš je dobra.
Ajde, brzo, brzo.
Brzo, brzo.
I jump.
ไม่เอา
Brzo, brzo.
Brzo, brzo.
Brzo, brzo.
Ajde, jump Peter.
Ne, neka prašina.
A, otkud strašno, šta?
Ne znam šta je ovako, vidiš na staklu kako je.
Ali inače si.
Jesi, pa išli smo u Novi Sad.
Pristavi sebe ako hoćeš.
Ja sam viski jednom povratio sutra u
โอเค แล้วตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เราจะไปเอาปลากันแล้วนะคะ ไปเลยนี่เริ่มต้นจากบ้านเลยนะทุกคน โอเค
Krećemo.
<laughs> ไปกันเลย เย้ <laughs> มาถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนสถานที่ที่เราจะมารับปลาที่เราสั่งไว้นะทุกคน แม่พีเตอร์สั่งไว้ทั้งหมด 20 กิโลนะคะ กิโลกรัมละ 9 มาร์คครึ่ง ก็ประมาณ 180 บาท กิโลกรัมละ 180 บาท ทุกคนปลานี้มันอร่อยมาก ไอ้ก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะราคาถูกขนาดนี้ทุกคน โอเค แล้วไปดูกันว่าปลานี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ
Oko 3 kile, do 3 kile.
Pa ima, peta ćemo sad neka.
Ima tebe i ti ćeš otići na Tajland. Sve ovi. Zamisli da sve ima tamo, a nemaju šaran.
Ja, dobro, nema, da te kupi, izvoli, nema guže, možete
Dalje na Tajland.
Ne, kad ti ima.
Imaju milion vrsta riba, ali ne i šaran.
Duša moja mila. Odakle ste vi? Duša moja.
Ja sam iz Bijeljine.
Odi, duša moja, vala, ima i ti kabak
Došla da živi ovdje s nama. Joj, kakav sam, vidiš kakav sam, ja ništa.
Duša moja.
Evo riba. Jel
Ha?
A? Jao, kaka riba.
Uzmi onu čistinu malo, to je sve od mekinja, čistinu.
Nema veze, praćemo mi nju.
Nema veze, morat će prati, uzmi to.
Ma ja, prećemo mi nju. Jao, kakve ribe. Hm? Jao, vidi. Blablabla.
Jel sve ranjeni? Znaš što divljaka?
Hvala,
ตอนนี้เราก็เอาปลาขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปจ่ายเงินกันนะคะ
We are paying.
ไปก็จะไปจ่ายตังค์ที่เดิมที่เราสั่งปลานะคะ ตรงแคชเชียร์ตรงนู้นนะทุกคน ไป
To sam ja. Jesmo, jesmo, jesmo. Sad smo vatali tamo sa Čikabakijema. Sve i rekao, taman da vidiš uživo ribe i to je to. Mi smo upisali
A? Ovo, gdje pametna glava?
32 kile.
Ajde ti.
I ona nosi.
A jel to nije sigurno?
Ovako, polako, polako. Bravo. Oba! Bravo, bac pet. Bravo.
Eto i ribe.
Aha, bac pet, bac.
Bavo! Bavo bre! Super! Šta?
Za sve.
Poslušaj, sve su nam. I cannot put knife deeply because fish have some kind so better, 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 better than if I put her, everything it will be better and I must throw it.
Bitter. So you need to be careful.
And I need be so, so careful. This one, it is for the swimming.
Mm-hmm.
You see that one?
Mm-hmm. This blue.
Yes, yes, yes. It's so, so, so bad.
You cannot break it.
No. I must be careful. So careful. Huh.
Huh. Bravo, Baba. Evelyn. Tata.
Uj.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานแม่ทำความสะอาดแล้วก็ล้างปลาอะไรเรียบร้อยนะทุกคน แม่ก็ทิ้งปลาไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วก็เช้านี้แม่ก็ตื่นมาเอาเกลือไปเคล้าที่ตัวปลานะคะ ต้องทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งวันนะทุกคน แล้วเสร็จแล้วก็จะเอาไปลมควันกันนะคะ ที่บ้านพ่อพีเตอร์นะคะ โอเค แล้วก็หัวปลากับท้อง ปลาแม่
It is for soup, for sarma, you know, that one, eggs for the fish and hat. Huh?
ส่วนอันนี้ก็คือหัวปลาแล้วก็เครื่องในปลาไข่ปลานะคะ ที่แม่เขาจะเอาไว้ทำซุปนะทุกคนไปเดี๋ยวจะไปดูปลาที่เขาเกลือแล้วนะคะ
You can find.
นี่นะทุกคนก็จะเป็นปลาที่แม่เขาหมักเกลือไว้นะคะ อันนี้คือแม่ตื่นมาเขาเกลือตั้งแต่เช้ามืดแล้วทุกคน เดี๋ยวรอพี่เตอร์กลับมาจากทำงานสักประมาณบ่ายๆแล้วก็จะเอาปลาไปตากกัน โอเค
To see it is water. Yes, it is. Lažiš. A gdje je glava? Blablabla. A gdje je glava, Evelyn? A?
This like you checking if it have water inside, huh?
Yes.
To take out water.
Mm-hmm. Blablabla. A? Ja. Blablabla.
Kako riba?
Au. Gdje je glava? Nema glavu nijedna, a? Gdje je glava?
Okay.
Tu, babina glava.
You put salt already in morning and this now you put again, huh?
Yes, a little more to put this water
Dobro.
because salt, how to say,
Take out.
make to blood take out or something dirty or never mind what is.
Mm-hmm.
And when we make the smoke, salt help to go out fat
Mm-hmm.
of the
Fish.
yes, and for that we put salt.
Evelyn, hoćeš jedi? กินไหม
Hoće, kad bude gotovo, za vikend, a? Ljubi, oj, sunce moje milo. Već.
Ajde otvori mi gepek, Evelyn. Ajde otvori mi gepek. Idi. Go to Clara, babe. Go catch her. Lina, ajmo, idemo.
เอเวลิน โดจินั่นลิน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็เอาปลาขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาปลาไปตากไปรมควันที่บ้านพ่อพี่เตอร์กันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2:20 นาทีแล้วนะคะ โอเค เราจะไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันต่อ โอเคไหมลิน ไหนทำเย่ทำไงเย่
You can just film me. Hey, policeman and he driving and speaking on the phone. เสร็จแล้ว
เย็น ฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วใช่เย็นไหม
เย็นมาก
เย็นมากตอนนี้หนาวมากตอนนี้หนาวมากทุกคนไม่รู้กี่องศาแต่ว่าหนาวมากๆทุกคนแต่คืออากาศแบบนี้แหละคือเหมาะสำหรับการที่จะรมควันปลาตอนนี้เราจะแขวนปลาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พ่อพีเตอร์เขาจะเป็นคนก่อไฟตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่า มันจะต้อง แบบ เป็นช่วงที่อากาศหนาวที่สุดอะทุกคนก็คือตอนเช้าที่แบบมีน้ำค้างมีแม่คะนิ้งมีอะไรแบบเนี้ยต้องแบบเป็นช่วงที่หนาวที่สุดจริงๆเพื่อไม่ให้ปลามันเสียทุกคนก็เลยจะต้องทำแบบนั้นแต่เราจะไม่ได้มาถ่ายตอนเช้านะคะเพราะว่าบ้านพี่เตอร์กับบ้านพ่อพี่เตอร์อยู่คนละที่กันมันใช้เวลาแบบนานนิดนึงกว่าจะเดินทางถึงกันก็พ่อเขาจะเป็นคนรับหน้าที่จุดไฟเผารมควันให้เราเองก็คือไฟมันจะไม่ได้ขึ้นไปโดนตัวปลาโดยตรงนะแต่มันจะเป็นแค่ไอความร้อนแล้วก็ควันแล้วก็กลิ่นของไม้ที่เราใช้ไม้เฉพาะในการเผาให้กลิ่นมันขึ้นไปที่ตัวปลานะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเสร็จแล้วเนี่ยปลามันจะเป็นยังไงทุกคน
ไปเอาปลา Wait, how I said.
เออกู
ไปเอาปลา
<laughs> มีหิมะเยอะเลยนะพีเตอร์
Huh?
Have a lot snow.
Did you throw on me?
No, I didn't. <laughs> ไปเร็วๆมันหนาว
Now, but. We clean it for nothing, huh?
<laughs> อุ้ยพีเตอร์ทำอย่างนี้ดิ นี่ ยังมีไฟอยู่เลยนะทุกคน
มีไฟเหรอ
เออมีนิดหน่อยเบาๆ เฮ้ยน้องไปด้วย
Four.
เฮ้ยหนาวมากเลยอะ
Huh?
หนาวมาก
You sure? ไม่มี fish อ่ะ
นะทุกคนปลาก็แห้งโอเคพี่เตอร์เก็บปลา
To be quick.
There we will take out this.
ไป นี่นะทุกคน ปลาที่เราได้มาทั้งหมด 10 ตัว โอเค ไป My hands are like freezing. So cold.
One more, it should be.
No.
Yeah.
That's it.
I think.
Mm-hmm. Evelyn.
Jabuka.
Šta krkaš?
Moju svašta i cmoki i jabuka. A gdje je Jovan? Jel nije dobar? Nije dobar. Ne valja Jovan, nije dobar. A gdje je Evelin? O maća, a Evelin? A gdje je Evelin? O, to je mača, mača. Mača, mača.
Evelyn. Ne. Evelyn.
Ko te zove?
Evelyn. Look at mommy.
Opa, opa.
สัมผัสของเนื้อปลาตัวนี้นะทุกคนเรียกว่าปลาชารันนะคะ ปลาชารันเนี่ยเนื้อสัมผัสมันจะคล้ายๆกับปลาดุกปลากระพงผสมผสมกันแล้วแอบคล้ายปลานิลด้วยสำหรับความรู้สึกอายนะ
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ก็คือการกิน ว้าว
เวลาก่อนจะทอดนะคะ เราก็จะเอาไปคลุกแป้ง
กินเลยพี่เตอร์
มันไม่ใช่แป้งแต่มันเหมือนเป็นผงเขาเรียกว่าผงกรีซอะไรสักอย่างหนึ่งแม่เขาเรียกแบบนี้นะคะไอก็ไม่รู้มันคือผงอะไร แต่มันจะเป็นผงที่ช่วยให้ปลาเนี่ยมันกรอบมากยิ่งขึ้น พอทอดเสร็จเนี่ยเราก็จะโรยผงเวเกต้านะคะเวเกต้าถ้าเปรียบเทียบอ่ะก็เหมือนกับรสดีบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะเป็นผงที่ทำมาจากผักอะไรพวกนี้แครอทต้นหอมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบเค็มๆไอรู้สึกไอเห็นเม็ดน้ำตาลนิดๆด้วยนะ มันก็จะมีความเค็มๆหวานๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จะไม่ได้แบบเป็นผงรสดีที่เค็มๆไปเลยเหมือนบ้านเราแบบนั้นจะไม่ใช่ทุกคน คืออายอยากให้ทุกคนชิมมาก มันเป็นอะไรที่อร่อยแบบ มันเป็นปลาที่อร่อยมากที่สุดในชีวิตปลาหนึ่งเลยที่อายเคยกินอ่ะ อายเป็นคนชอบกินปลามาก แล้วอันนี้คือปลาที่อร่อยแบบมากๆทุกคน ยังไงก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้หรือว่าได้ความหิวจากคลิปนี้นะคะ ไปก่อนละค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่มี vegetable อ่ะ If มี vegetable perfect เลยอ่ะ ไม่มีผักอะทุกคน ถ้ามีผักคือแบบ มันสุดจะเลิศอะ ขออีกคำหนึ่ง